สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับกลุ่มผมนะครับ ก็จะมารายงานเรื่องการเช่าทรัพย์และเช่าซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้ครับ
การเช่าทรัพย์นะครับ โดยขั้นแรกความหมายของการเช่าทรัพย์ จะประกอบด้วยบุคคลสองฝ่าย คือผู้ให้เช่าและผู้เช่า โดยจะมีกำหนดระยะเวลาที่จำกัดนะครับ แล้วนี้เราก็มาดูลักษณะกันนะครับว่าการเช่าทรัพย์มีอะไรบ้าง ก็ประกอบด้วยบุคคลสองฝ่าย ผู้ให้เช่าและผู้เช่า โดยผู้ให้เช่า ให้ผู้เช่าได้ใช้หรือได้รับประโยชน์จากสินทรัพย์นั้น อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ผู้เช่ายินดีที่จะให้ค่าเช่าเพื่อการนั้น โดยสัญญาการเช่าทรัพย์นี้จะยึดลักษณะสำคัญของผู้เช่าเป็นสำคัญนะครับ หลักเกณฑ์ในการทำสัญญานะครับ ก็จะแบ่งเป็น2อย่างคืออย่างแรก การเช่าสังหาริมทรัพย์ ก็คือทรัพย์ที่เคลื่อนไหวได้ คือทรัพย์ที่สามารถยกไปไหนมาไหนได้ ก็กฎหมายไม่ได้ระบุว่าต้องทำยังไง เพียงแค่เราแสดงเจตนาต่อคู่สัญญา ก็ถือว่าสัญญานั้นสมบูรณ์ครับ แล้วก็อย่างที่สองการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ก็คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้ ยกไปไหนไม่ได้นะครับ ก็โดยปกติกฎหมายระบุว่าต้องทำเป็นหนังสือนะครับ เพื่อให้สามารถบังคับกันได้ตามกฎหมายได้ แล้วก็การเช่าอสังหาริมทรัพย์เกิน 3 ปี กฎหมายระบุว่าให้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับ ถ้าไม่ได้ทำเช่นนั้น จะสามารถบังคับตามกฎหมายกันได้แค่ 3 ปี และกฎหมายได้ระบุว่าการเช่าทรัพย์นั้น ระยะเวลาที่นานที่สุดคือ 30 ปีครับ การเช่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ กฎหมายกำหนดไว้ว่า ต้องทำหลักฐานเป็นหนังสือ เพื่อให้แล้วก็ลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิดนะครับ เพื่อให้สามารถฟ้องร้องคดีกันได้ แล้วก็การเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่เกินกว่า 3 ปีนะครับ ต้องทำหลักฐานเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ ไม่เช่นนั้นก็จะบังคับฟ้องร้องกันได้แค่ 3 ปีเท่านั้นนะครับ โดยการทำสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ ถ้าทำกันด้วยวาจาอย่างเดียว ไม่มีหลักฐานอะไรเลยก็จะไม่สามารถฟ้องร้องอะไรกันได้เลยนะครับ และกฎหมายยังได้กำหนดว่าการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ได้นานสุดทำได้ถึง 30 ปีนะครับ แล้วก็ถ้าสัญญาจบลงจะต่อสัญญาอีกก็ได้ครับ หน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ให้เช่านะครับ คือต้องส่งมอบทรัพย์สินที่ให้เช่านั้น ในสภาพที่ซ่อมแซมดีแล้ว แล้วก็ต้องรับผิดชอบหากทรัพย์สินนั้นชำรุด โดยการไปซ่อมแซมนะครับ แล้วก็ต้องชำระเงินคืนหากเมื่อเกิดกรณีที่ผู้เช่าได้ใช้จ่ายเงินเพื่อที่ใช้ในการซ่อมแซมทรัพย์สินนั้นนะครับ แล้วก็ต้องรับผิดชอบใน ทรัพย์สินนั้นเมื่อเกิดการรอนสิทธินะครับ หน้าที่และความรับผิดชอบของผู้เช่านะครับ ก็คือต้องใช้ทรัพย์สินทรัพย์นั้นอย่างระมัดระวัง ไม่ให้เกิดการบุบสลายอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ ต้องแจ้งให้ผู้ให้เช่าทราบหากสินทรัพย์นั้นมีการชำรุดหรือมีการลุกล้ำจากผู้คนภายนอกนะครับ แล้วก็ต้องชำระค่าเช่าให้ตรงตามกำหนดนะครับ ส่งคืนให้ตรงตามกำหนดด้วยครับ หากสินทรัพย์นั้นบุบสลายหรือสูญหาย ผู้เช่าต้องรับผิดชอบด้วยเช่นกันครับ
เฮ้ยต้องไปทำงานส่งอาจารย์นี่หว่า แต่ยังไม่มีคอมทำงานเลย มาไงดีนะ เออหรือว่าต้องไป เช่าคอมแตงกวาดีนะ
ฮัลโหลแกว่าไง
แตงกวาเราว่าจะขอเช่าคอมเธอสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหม
อ๋อได้สิว่าแต่แกจะเอาไปทำอะไรเหรอ
ว่าจะเช่าคอมแกทำรายงานส่งอาจารย์อะ คอมแกว่างหรือเปล่าอะ
อ๋อโอเคจะเอาวันไหนเหรอนัดมาเดี๋ยวรอไปให้
งั้นเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะแล้วแกคิดค่าเช่าเท่าไหร่อ่ะ
เพื่อนกันเพื่อนกันงั้นหนึ่งอาทิตย์เราคิด5,000แล้วกันนะ
ฮะ5,000หนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะ ถูกจัง งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ
อันนี้แก
ทำหนังสืออะไรไหมเนี่ย
ไม่ต้องกฎหมายไม่ได้ระบุไว้แค่เราแสดงเจตนาต่อกันก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว
โอเค งั้นนี่5,000ตามที่สัญญา
โอเคค่ะกำหนดส่งอาทิตย์หน้านะ
ครับสำหรับการเช่าช่วงและการโอนสิทธิ์การเช่านะครับ การเช่าช่วงนะครับหมายถึงการที่ผู้เช่าเอาทรัพย์สินของคนเช่าไปให้บุคคลอื่นเช่าต่ออีกทอด ซึ่งอาจจะเอาไปใช้หรือเอาไปใช้บางส่วนก็ได้นะครับ การโอนสิทธิ์การเช่านะครับหมายถึงการที่ผู้เช่าโอนสิทธิ์จะได้รับการใช้สอยประโยชน์จากทรัพย์สินนั้นไปให้กับบุคคลอื่นนะครับไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน การโอนสิทธิ์การเช่านี้ผู้เช่าจะโอนสิทธิ์การเช่าของตนให้กับผู้อื่นไม่ได้นะครับเว้นแต่จะตกลงกันไว้เป็นอย่างอื่นในสัญญาเช่านะครับครับในส่วนของความระงับแห่งสัญญาเช่านะครับสัญญาเช่านะครับจะระงับไปด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับผม เมื่อครบกำหนดระยะเวลาที่ได้กำหนดในสัญญาเช่านะครับ โดยไม่จำเป็นต้องมีการบอกกล่าวก่อนล่วงหน้านะครับ แล้วก็ถ้าทรัพย์สินซึ่งผู้เช่าหายไปทั้งหมด สัญญาเช่าย่อมระงับไป แต่ถ้าทรัพย์สินซึ่งให้เช่าสูญหายไปแต่บางส่วนนะครับ และมิได้เป็นความผิดของผู้เช่า ผู้เช่าจะเรียกลดค่าเช่าลงตามสัดส่วนที่สูญหายไปก็ได้ครับผม ครับสัญญาค่าตอบแทนยิ่งกว่าค่าสัญญาเช่านะครับ สัญญาต่างตอบแทนยิ่งกว่าค่าสัญญาเช่า เป็นสัญญาเช่าซึ่งผู้เช่ายังจะต้องกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อเพิ่มค่าตอบแทนให้แก่ผู้ให้เช่านะครับ นอกเหนือไปจากค่าเช่าที่จะต้องค้างชำระตามสัญญาเช่าธรรมดาครับผม ครับในส่วนผลของแห่งสัญญาต่างค่าตอบแทนยิ่งกว่าสัญญาเช่านะครับ สัญญาต่างตอบแทนยิ่งกว่าสัญญาเช่านะครับ ไม่ใช่สิทธิเฉพาะตัว ดังนั้นแม้ผู้ให้เช่าถึงแก่ความตายนะครับ สัญญาเช่าก็จะไม่ระงับ สิทธิตามสัญญาเช่าจะตกทอดแก่ทายาทนะครับผม แล้วก็ส่วนสัญญาต่างตอบแทนที่ยิ่งกว่าสัญญาเช่า แม้ไม่ได้ทำเป็นหนังสือลงลายมือ ชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิดเป็นสำคัญนะครับ ก็สามารถฟ้องร้องบังคับคดีกันได้ครับ
ค่ะเรามาดูในสัญญาเช่าซื้อก่อนนะคะ ลักษณะสำคัญของสัญญาเช่าซื้อนะคะ เป็นสัญญาซึ่งเจ้าของทรัพย์สินนำทรัพย์สินออกให้ผู้อื่นเช่า เป็นสัญญาที่เจ้าของทรัพย์สินให้คำมั่นว่าจะขายทรัพย์สินนั้นแก่ผู้เช่าซื้อ ผู้เช่าซื้อจะได้สิทธิในทรัพย์สินนั้นก็ต่อเมื่อใช้เงินครบทุกคราวค่ะ แบบของสัญญาเช่าซื้อนะคะ ต้องทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อของคู่สัญญาทั้งสองฝ่าย ความระงับของสัญญาเช่าซื้อ ผู้เช่าซื้อบอกเลิกสัญญา ผู้ให้เช่าซื้อบอกเลิกสัญญา ทรัพย์สินที่เช่าซื้อสูญหายหมดค่ะ
เฮ้ยแกฉันยืมเล่นหน่อยสิ
เอาดิ
โหมันดีอ่ะ ฉันอยากได้อ่ะ
เอาไหมล่ะทำสัญญาเช่าซื้อกับเรา6,000 บาท3 เดือนเดือนละ2,000 บาท
แล้วมันต้องมีสัญญาอะไรไหมอ่ะ
มีต้องทำเป็นหนังสือลงลายมือของทั้งสองฝ่ายอ่ะนี่ใบสัญญาแกเซ็นตรงนี้นะจ่ายเป็นนับตั้งแต่เดือนหน้า you know
โอเค อันนี้แก
โอเคครบ6,000 บาทแล้วกรรมสิทธิ์ของโทรศัพท์เป็นของเธอสมบูรณ์แล้วนะ
โอเคฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
เราแสดงเจตนาต่อคู่กรณีก็สามารถ ก็ถือว่า
สำหรับส่วนของผลแห่งสัญญาต่างตอบแทน
ลักษณะสำคัญของสัญญาเช่าซื้อเช่าซื้อเช่าซื้อ
ช่างค่ะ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  ฉันอยากได้อ่ะ
ทำสัญญา โอ้ยแต่อีห่า